เอาเขาไม่อยากซื้อเอง
ไม่อยากซื้อเองก็มา
ทำไมแสงมันแปลกๆแสงมันแปลกๆ
ตอนแรกเงินเดือนน้อย
ใช่แสงแปลกแสงมันน้อยอ่ะ
ใช่แสงมันนิดเดียวเขาไม่มีตังค์เลย
มันคือชุดอะไร
มันไม่รู้
ชุดใน MV มันคือชุดใน MV ใช่ป่ะ
อะไรนะ
มันคือชุดใน MV
โอ้
คืออะไรนะ
ชุด
ใช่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 
ที่เราเข้าพูดถูกกันนะ
MV อะไร
เอามินจะซื้อให้เขาเหรอ
หมุนหมุนหมุน
ฮะหมุนใช่คนหมุนใครบอก
มินจะซื้อให้เขาเหรอ ดีมากจับมือ จับมือแล้วถ้าไม่ซื้อนะโกรธ เดี๋ยว เมื่อกี้เขาเล่นแจ๊ส
MV อะไร
ฝึก
มันต้องไปโออยู่ดีป่ะ
ไหนโชว์
ขาต้องแข็งแรงมากจริงๆ ถ่ายยัง ถ่ายยัง
อะไร
ชมน้ำเหรอเมื่อวานอ่ะ
อ้าวไม่น่ารักเหรอ
ไหน เออ ลงอีก อาชีว่าไง วันหลังบอกแล้วต้องพก ไฟ
ใครที่เคยซื้ออยู่ไหนนะ
ฮะ ถือให้หน่อย
ลำบากไปอ่ะ
ชอบแกล้งพี่อ่ะ พี่ตลกอ่ะ
ทำไมอ่ะ พี่ไม่ใช่คนตลก
ไม่รู้อ่ะ ต้องเจเน่มีรูปประมาณ200 รูป
พี่เอบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอบไม่ตอบ
เสียใจ
ยืนกล้องนี้เซลฟี่บ้าน
พี่ตู่ไปไหนบอกอันเขาจอดรถอีกที
จับเดี๋ยวตกไปเครื่องเลย
ผักย่นเป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่กล้าคอมเมนต์
เดี๋ยวเปล่า
บ้าน
ไม่
ไม่ได้มุกเลยถามสิว่าแล้วคู่ใคร
เออ
โอ้
โอเคเอาคู่ใคร
ไม่ถูกเลย
พี่มินนี่ไม่รู้เรื่องเลย
มินเพิ่งตื่น มินเพิ่งตื่น
ไม่มีเพื่อนเลยวันนี้
เออ
มองดีๆอาจจะมีก็ได้
นี่เหมือนซอมบี้วะ
เจ๊เอาอีกยังอีก
ใครเกาะข้างหลัง ใครเกาะอยู่ข้างหลัง
เกาะมาจากเชียงใหม่ปะ
ใครตัวสำรอง
ใคร
ตั้งแต่เชียงใหม่เลยเหรอ
มอส
นานเลยนะ เตรียมตัวไปแล้วเนี่ย ถามว่า สั่งทำนี่ทำลูกเองไหม
มีเพื่อนเกาะมาจากเชียงใหม่หรือเปล่า
ขึ้นเหนื่อย
บ้าอย่าสิกลัวอยู่
อะไรวะ
เพื่อนไง
เพื่อนเกาะ
ถ่ายรูปคู่ไงถ่ายรูปคู่
จากโรงแรมไง
อี
หลังเจ๊ไงหลังเจ๊
นี่ไม่ได้สระผมใช่ไหมเนี่ย
อยู่หลังเจ๊ เพื่อนเจ๊ที่โรงแรม
ไม่ใช่เปล่าเมื่อกี้เรียนเต้น
โตเกียวไง
ขนาดนี้เลยเหรอแป๊บเดียว
โตเกียวเวนเดอร์
น้องเอมี่ทามาถามว่าไม่ได้สระผมเหรอ
นั่นแหละ
ใช่
เขาไม่ให้ซา
สระได้เมื่อไหร่อ่ะ
สาแล้วมันจะเป็นสีทองเลย
จริงว่ามัน
จริงเหรอ ไม่จริง เป็น
ไปเอง
ไม่หรอกมันจะเป็น จะเป็นสีน้ำตาล มันจะเป็นสีน้ำตาล
เราสระได้เมื่อไหร่อ่ะ
อีก 3 วัน
ถามเนาะ
โอ้โห พรุ่งนี้เช้าสระเลย
ก็เป็นเวลาปกติที่สระผมพอดีสระทุก3 วันป่ะ
ถูก
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
บ้าเหรอพี่โบ
เออหนูนึกว่าน้องไปเต้นแล้วเหงื่อออกพี่ทาแม่ไม่รู้ดี
ไม่มันไม่ควรขนาดนี้เว้ยพี่
มันดูเกินเหงื่อออก
เมน
ฮะ
แต่งกัน
คิดนี่คือคิดเหมือนกันหรือว่า
ที่ไปถ่ายรูปกับน้องป่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปกับน้องป่ะ
มาเร็วฮาชิ วันนี้เขาว่าง no AR ฟรี
เดี๋ยวก็ต้องไปแล้วป่ะ
เอาสิ
ว่าเรียนบ่าย 2:30
เอาสิ
ยังไม่เห็นนี่หว่า
อะไรเหรอพี่
ทวีตเลยทวีตเลย
ฮาชิ
เดี๋ยวไปนี่ต่อ อะไรอเวนิววะเคยทำงาน
RCA เหรอ
ไม่ใช่อเวนิว
ขอบคุณครับ
ตรงไหนอะ
อเวนิวอะ
พี่ทำมารู้ป่าวว่าทุกคนกลัวพี่มาก